โปรมาอะไรมันบอกพวกกูทั้งนั้นมันบอก
หืม
ใครโปรไม่มีแล้วพวกกูทั้งนั้นมันบอกเรียกรอยอยู่ดิมึงเอาดิโอ้โหกูขอเลยทั้งนั้น
ไม่มีปืน
ไม่มีกูขอนะกูจองได้ตัวนี้มึงห้ามฆ่านะกูจะปุยละ
แล้วคือไม่มีใครมีปืนเลยเหรอ
อ้าวหลุดไปละสัตว์เออหมดหนึ่งคิวแล้วเก็บของแล้ว
เอาหลุดแล้วไอ้สัตว์ แล้วแล้วตรงนั้นไม่มีใครมีปืนเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้เชี่ยมันดูมันยิงข้าม
อ้าว
มีแต่มะนาวอะไม่ไม่ใช่มนุษย์สักคนหนึ่งอะ
นี่หนึ่งนี่สอง
ไอไอ original อยู่แถวนี้แล้วอะพี่
ไอบอล มึงเคยดูซูเปอร์ไซย่าป่ะมึงดูหัวกูนี่หันมาดู
ว่าว่าว่า
นะ
<laughs>
ไม่เหลือ
ไอ้ต่อไปไหนอ่ะมันไม่อยู่ยังวะ
สะพาน
มาแล้วมาฉีกแล้ว
เริ่มบ้าง
ไปสะพานไม่บอลเก็บเก็บโกดังปืนกันได้แล้วไปช่วยเพื่อนสะพาน
กูจะไปเก็บโกดังปืนนั่นแหละ ได้มีกระสุน
กูสังเกตทีไรถ้าแยกกันตลอดดิชิบหายกันตลอดเลย
หายจะของนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ล่วงสองล่วงสาม
เออเฮียเวอร์ไป แม่
ชื่อตัวเดียวกันกับที่ยิงไอ้ ต่อไหมตัวแรกอะไอ้ที่ต่อตายอะตัวเดียวกันไหม
ใช่ใช่ใช่ไอสามแปดจีไอสามแปดจีซีอ่ะ ไอตัวที่ต้นไม้ที่เหลือตอนในที่ยิงมันไม่ได้ไอ้
ตัวเดิมที่เดิม
อือฮะ
นี่แหละ
เออเดี๋ยวนะปุ๊
ที่ยิงแปลก
เอ้ยมี
โหดเกิน
มีตัวฟาร์มไหมนะพี่มีตัว
แล้วพวกนี้มันฉลาดนะมันจะไม่ยิงต้นเกมเว้ยสังเกตดิ
อ่ะ
ๆใช่ เดี๋ยวดู report ดิให้เหลือน้อยๆให้เหลือคนน้อยๆก็ดี
มัน เออกี้มันเหมือนมันมันไม่เอาที่อะไรแล้วมันไม่กลัวเลยมันส้นสันยิงระยะนั้นอะโคตรทุเรศเลย
กูงงว่ากล่องละสามกล่องบาทมันมาคุ้มไหมเนี่ยไอ้สัส
เด็กน้อย อยากให้พี่ตูสนใจไงครับ
แม่ถ้าเราเช่ามาเล่นมั่งมันจะมันขนาดไหนวะ
อะไรนะ ถ้าเราเช่ามาก็
ถ้าเราเช่ามาเล่น เราโดนแบนอย่างไวเลย
ว่าสักที
บอลเพียบเลย ไม่มีใครช่วยกูยิงนะชิบหายแล้ว
แต่แบบ กำลังตามไป
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างไง อยู่ตรงที่ลูกกบตายอ่ะจำได้ปะ
นั่น
ไปทุกที่เลยเดี๋ยวแต่กูลืมแล้วตรงไหนวะ
เออหอยเป็ด
นี่ไง
หาหาไม่เจอเลยอยู่ดิ
ไอ้หน้ากูมี
มีอะไรพี่มีเสียวหรือมีอะไร ผม ตรงไหนพี่
มันมันมันอยู่ตรง ตรงที่เลย ตรงฮอตกอ่ะ เออตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ มันอยู่ตรงฮอตกเลย
กูถอยแล้วกูถอยแล้ว ถ้า
ตรงที่ฮอเลยนะ เอาได้เอาได้เอาได้
บอลมันชอบนอนเหรอวะช่วงนี้
อยู่ที่ รถดับเพลิง ไอ้เหี้ยกูวิ่งมากูเพิ่งเห็นตัว
อย่าอ่อนเลย
ช่วงนี้
เดียวตัวเดียวเคลียร์นะ
ช่วงนี้บอลมันนอนไหม
กูโดนดักไงตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ มันเจ็บอยู่ เออ ไอสัตว์กูวิ่งขึ้นมาแล้วก็เจอพอดีไงถูกทำเหี้ยอะไรแล้ว
ชุบมันหน่อยเหรอ
ไอ้อย่าวิ่งดิผีผีขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไปเคลียร์ผีนะ
นี่ก่อนพี่ใช่พี่ใช่พี่นั่น
เก็บผีผีให้เก็บผีให้ไม่ห่วง
ไอ้สัตว์เออ
กูบอกแล้วบอลอย่าแยกกันบอลอย่าแยกกัน
กูกำลังจะขึ้นมาด้านบนนี่ไง
กูไปยิงมารู้ว่ากูได้กี่ damage กูได้มาร้อย damage นะเว้ย
ตายไหมไม่ตาย
ไม่ตาย
อ้าว
เอาคุยอะไรมาตายร้อย damage มันต้องยิงสักห้าร้อย damage ตัวหนึ่งอะ
<laughs> เวอร์
เอาเอาฟาร์มาเลยมีฟาร์มามีฟาร์มา
มันขึ้นอยู่ไหนวะ
เวอร์
เฮ้ยฟาร์มาร์ทว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นเทพเลยเนี่ยขึ้นตะวันไหม
ผีต้องไปตามหลังผมเจอนะ สะพานนี้ผีวิ่งขึ้นไปทำไมอ่ะ
ผีเดินผีเดิน
เดิน
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
ไอ้แก๊งสามแปดอะไรยังอยู่เลยเนี่ย เนียนนะเนี่ยพวกเคียเนี่ยมันมันเล่นเนียนเว้ย
อ่า
เล่นเนียน
เราก็สามชาส่วนไปเลยพี่
ไม่ค่อยเล่นไงมันรอ รอเล่นจังหวะสุดท้าย น้ำกล่องเหรอ
แคมป์นี่ปะ
มันมีราคาครับ
จะไปไหนอะจะไปฝั่งนู้นกันเหรอ
อืมผมดู
เฮ้ยเราต้องอยู่อยู่รอแบบกะที่กับปะแล้วก็รอมันอีก แบบวงหนึ่งอะ
ใช่รอวงอีกทีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยรอวงให้ขึ้น
เต็นท์มี
แล้วก็แล้วเราก็จะเฉลยแทนแทนไป
ก็
ดูละ
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
โดนโปร
ไปถอยบอล
เอ้ยแต่ วงชอบจบฝั่งนั้นบ่อยนะ
ใช่
เต็นท์มีคน
กลับไปกำลังกลับไป
มาทำไมไม่ไม่หาเกาะใส่วะ
เออว่ะผมว่าผมใส่คัสตอมมาตลอดเลยพี่รู้ป่ะเนี่ย
นะมึงใส่คาตอมล่องหนเหรอ
เมื่อกี้ตอน ตอนที่ต้องใส่คัสตอมไหมเฮ้ยตอนนี้มันไม่ตัวบาเลยเจ็บเลยจ้ะ
แต่มันขนาดมันใช้โปรตาก่อนหน้านั้นมันยังไม่ได้แชมป์เลยนะ มึงบอกว่า
มันก็ต้องเนียนหน่อยไงอยู่ที่หนึ่งรัวๆมัน ปิดหูปิดตา
โดนตรวจสอบนะโดนตรวจสอบนะที่หนึ่งบ่อย
ไม่ไม่ ถ้าเป็นกูกูชอบโปรแล้วโปรให้คุ้มอ่ะ กูเน้นเอามันอ่ะกูวิ่งไล่ยิงตั้งแต่เริ่มเลยทู
ใช่ เพราะยังไง
ก็อันนั้นน่ะ
กูไม่รอเหี้ย
ใจใจ
อุ้ย
ใจหนึ่งหาค่าเช่าโปรอีกใจหนึ่งหานั่นนะพี่หาค่าเช่าชั่วโมงต่อร้านเกมต่อ
กูวิ่งเอามัน ไหนอยู่ไหน
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ตึกนู้น
มีขบเทียบไหมพี่เอาปะผม
กูเน้นกูเน้นยิง <laughs> กูเน้นยิงมันอ่ะกูบอกเลยถ้าชอบโปรอ่ะกูยิงตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มเกมเลย
มีขบเทียบพี่
บอลดูในกลุ่มเฟซเดบอลกูอยากเจอ
ขบเทียบ
เห็นละ
โปรละ
ขบเทียบเอาไหมพี่ พี่ให้อันนึง
เอาไป
เอาเอาเก็บไว้ด้วย
พี่
นี่นะ
เออ พี่สองผืนครับ
มี
เอามา
เฮ้ยไปแคมป์กันตรงโค้งเลยวะเดี๋ยววะไปนอนตรงโค้งเลยปะ
เนี่ยกูจะไปโคอ่ะแล้วก็ทิ้งดักตรงนี้ไว้สักสองคนอ่ะ
ไม่ดักไปเลย ปล่อยเลย
พอหลังเราช่างแม่งอ่ะ
ช่างแม่งเลยเราต้องเล่นแบบช่างแม่งอ่ะ
อ่า ยังไงก็เจอโปรอยู่แล้วนี่หว่า
แล้วยังไงก็เจออยู่นะ
อ่าก็ช่างแม่งแล้ว
เนี่ย airdrop ตรงนี้ไปเลยไปเนี่ยไปเอา
อ่ะ
มีไอไอพี่เอาปะ
ไอไอไอเหรอ
ไอไอไอผมก็บอก
ไม่เอา
<laughs> ปืนอะไรนะ
ไอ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 
อีกรอบนึง อืม
ไอ้ไม้เออ
ไม่ไอไอนี่มันเดี๋ยวผมรีบพูดไงมันเดี๋ยวศึกสงครามอ่ะคนอื่นแย่งพูดกันหมดทำไง
ไออา
พูดไปโดนละ
บางทีปืนดีๆ
ตายเกือบตาย
อุ้ยนอนนะนะมันนอนอยู่
เฮ้ยล็อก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 ให้กูหน่อยล็อกให้กูหน่อยด้านหน้ากู
โดนแล้วโดนแล้ว
โดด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 
โดดโล่งๆเลย
ไป
สวย ไอ้สัตว์
เฮ้ยของดีไปเก็บเลยเก็บ
กูล็อก
airdrop ลงไปแค่คนเดียวพอเก็บ airdrop ด้วย
ได้
ไหนไอ้แบบไหนพี่
ไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะทิ่มตามึงอยู่นะมึงหันหัวก็ไม่ดูแล้วเนี่ย
อันนี้เลยที่เราจะชนะโปรได้
เห็นละ
ตอนที่มีไอ้กระสุนเม็ดเดียวนี่แหละ
มาเดี๋ยวลงไปดู
ไหนพี่แบบ
ลงไปข้างใต้ดิแล้วเก็บของให้บอลบอลเก็บ airdrop มา มันเอาแล้วมันกำเริบแล้วแก๊งมันยิงแล้วดูดิมาแล้วนี่มาแล้วนี่
มันเอาอย่างเรา
สี่แกวะโลแม่งเลย
เริ่มปฏิบัติการนี่ไง
พ่อจะประกัน
มันเอาจริงแล้ว
การรอบรอบโปร
เริ่มปฏิบัติการ
เขียนปฏิบัติการอะไรเงา
เฮ้ยเฮ้ยโปร
นี่มันอยู่บนถนนนะพี่เมื่อกี้เดินนะฝั่งนี้
ไหนวะ
เห็นไหมว่าเห็นเดินเห็นเดินข้ามข้ามไปตึกเลยพี่ข้ามไปตึกแดงอ่ะ
เดินลาบูดีถ้ามันเดินลาบู
ท้ายมาท้ายมาแต่บูบูไม่เอาจ้า
อ๋อดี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 ยิงเยอะๆ
แต่ช่วย ลาบูเบ้
นั่งได้หน้า
ลาบูบี้ลาบูบี้ลาบูบี้
บอลขึ้นมาไต่สะพานขึ้นมา
กำลังใส่
มีคนมามีคนมาทางนี้มีคนมาทางนี้ขึ้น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 ตึกนี้ขึ้นตึกนี้ขึ้นตึกนี้
ไปบอลบอลบอล กบไปช่วยเลย
โอเค
ขึ้นขึ้นขึ้น
ต้นไม้บอล
ทางแยก
ตอนนี้ต้นนี้เคาะเคาะหน่อยเคาะหน่อย
กบกบกบยิงกบยิง
ไหนพี่
เคาะมาหน่อยเคาะมาหน่อยต้นนั้นอ่ะ
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ย ชิง
หลังมาสอง
เคาะหน่อยเคาะ
ช้ายังวะ
ตัวแล้วเนี่ย หลังมาสองตัวแล้วเนี่ยหลังมาสอง
เออตายแล้วไปกบไปช่วยเลย
ตายแล้วใช่ไหมต้นไม้
โอ้โหไม่ไหวสองตัวมันเดินลงไปตัวนึง
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไต่ขึ้นมาแล้วกบทางซ้าย
ไปหนึ่ง
เหลือทางซ้ายกำลังไต่ขึ้นมา
โอ้โหสัตว์
ตัว
เหลือผู้หญิง
ดอกเหี้ย
จริงใช่ไหม
ตายไหมยัง
ตายตายแล้วพี่ตายสองตายสอง
ดู เช็คก่อนเช็คก่อนมีอีกเปล่าอย่าเพิ่งชุบ
สองสาม
ขึ้นไหมพี่
มาเลย
กำลังวิ่งตามไป
ไม่ขึ้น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 
ขึ้นไหม
บอลเก็บใต้ต้นไม้ยัง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มาไม่เก็บเดบอลไปเก็บมา
ขึ้นแล้ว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 
มึงเอายาไปไว้ทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
ไปเอามาไปเอามา
ไอ้สัส
เฮ้ยวันนี้ผมไปโชว์ของมาผมต้องโชว์ของนะพี่
โอ้
เรียกผมหน่อยแล้ว
นั่นไง
ยังไง
ว่ามึงโดนอะไรเนี่ย
ตายแล้วนุ่ม ตายแล้วนุ่มกำลังตายกำลังตาย
กูโดนบนสะพานอ่ะด้านหลัง
เฮ้ยมาช่วยหน่อยเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยถ้าไม่ลงก็ไม่ตายละ
ตายเหมือนเดิมอ่ะ
ถ้าไม่ลงก็ไม่ตายแล้วไอ้สัตว์อยู่บนสะพานนี่แหละ
เดี๋ยวผมลงมาช่วยเองเดี๋ยวผมลงมาช่วยเอง
ลงไปดึงได้ลงไปดึงได้หลังต้นไม้อยู่
งั้นเดี๋ยวผม ผมไปเก็บของตรงที่ผมยิงตาย
ไอ้
เออชุบไก่เร็วเร็วเร็ว
กูไม่ลงกูก็ไม่ตายนะเมื่อกี้
ตายมึงอะตายเหมือนเดิม
กูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เขากำหนดชะตามาแล้วว่ามึงต้องตายบอล
ใช่มันก็เลย
ให้กูมาลง
มึงจะ
มันก็เลยบังคับให้ลงไง
เป็นไรเป็นไรให้กูลงมา
ใช่ลงให้ตายนะ ลงไปเก็บของ
ก็มึงต้องตายเขากำหนดไปแล้วว่ามึงยังไงมึงก็ต้องตายบอล
เนี่ยจะลงมาเก็บของสอบนี้ชัวร์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อืมมันใช้ให้กูลงมาเก็บอ่ะ กูก็เลยเกิดใหม่ละ
เนี่ยวงมาทางเรา
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาไต่ขึ้นมาฮะ
พี่ทู ยังมีครับ
ฮะ
ตัวไหน
บนเขาพี่
ไปขึ้นหมดเลย
โอ้โหใช่เลยมึง
เรียบร้อยลูกกบ
โดนแล้วเหรอ
บนเขาพี่หลังคมอ่ะ
ผมใช่ไหม
โอ้
ล้มดิพอ
น้อยไหมเฮียมาพี่ไปเอา เก้าปีห้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ดูดูทางโค้ง อีซี่ไปดูที่กบอยู่ไหนอยู่ศพยังนี่นี่นี่ มอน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 
สองตัว กูกำลังปีนขึ้นมาอยู่
ไปเลยพี่ไม่ใช่ผมนะผมพอใจกับ damage ผม
นี่ต้นไม้นี่
เฮ้ย
กำลังกำลังวิ่งอ้อมมา
แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยผม
นี่วิ่งไปอยู่ มีคนหรือเปล่า
ตัวนี้พี่เขาฟ้าฟ้า มันจะเป็นเขา
โดนนะ
อาจจะทันว่ะหลอดไม่หมดโคตรเร็วเลย
ไม่น่าทันน้องพี่ไม่น่าทันน้องปล่อยได้ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยเก็บดิเก็บยานั่น
ไม่ทันไม่ทัน
เจ็บนะ
เฮ้ย
เอาสีฟ้าตัวเดียวปะ
โดดโดดโดดลงเขาได้ปะโดดลงเขาได้ปะ
ได้ได้
โดดลงเขามามามาไปยิงตัวนี้
ไอพี่เห็นปะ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  มันมีสองตัวต้นไม้หน้าพี่พี่ต่อ
เอาตัวขวาวิ่งออกมาละ
เห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่ต่อพี่ต่อ
ยิงเลยยิงเลย
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ น้องน้องเลือก
กูถอยละ
โอเค
บอลถอยขึ้นไหม บอลบอลหักซ้ายออก
เอ๊ะตรงตรงนี้ตรงนี้ตรง
อันนี้มัน
ตรงนั้นที่ที่กู mark อ่ะกูยิงกดให้อยู่
ขอเก็บยาก่อน
ไอ้ที่ผมนะพี่
หลังเข้าอ่ะ
ขอเก็บยานะขอเก็บยานะ
ไอ้ยบนหัวกูขึ้นว่ะ
กำลังวิ่งไปกำลังไปนี่มายากับผมก็ได้นี่มาเร็วยาเพียบเลย
อันนี้ได้ได้ได้สับมันเลย
คือจุดนี้ผมยิงเข้าเลย
บอลไหวปะบอลไม่ไหวถอย
โอ้โห
ไอ้นี่คมไอ้นี่อันนี้คมมากคมมากไม่รู้ สดหรือจดหรือ
ระวังนะ เราลงมาเยอะไปปะ
เฮ้ยถอยมานี่ผมผมถอยขึ้นเขา
ไอ้ยมันมันมันมาอยู่บนหัวแล้วนะทูบนหัวสะพานนะ ตรงศพกูอะ กระโดดลงเพื่อนตามหลังมึงไปแล้ว ลงตอหม้อ
ไม่โดนวะ
ไป
สวย
โอเคโอเคโอเคแจ๋ว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเคลียร์ได้
สองไอ้เหี้ย ส่งไอ้บอลขึ้นไปได้ปะ ส่งไอ้บอลขึ้นไปได้ปะ ทันปะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
อาจจะ
ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะโอเคเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวหาอีกสอง
ศพโทเซฟอยู่
เดี๋ยวเล่นฝั่งนี้ให้ต้องเล่นสองฝั่ง
ดึงทันเปล่า
ขึ้นไปเก็บยาบอลได้นะไปเล่นของบอลอ่ะ
อาจจะดึงทัน
อาจจะดึงทันไป
อาจอาจอาจจะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่น่าทันหรอกไม่ทัน
ไม่ทันเก็บเก็บของเก็บของเล่น
เก็บของเก็บ
เก็บของ
ไม่ทัน
ยาเลย
มียา
ไม่ทัน
มียามียาอยู่
เก็บยาเลย เก็บยาแล้วอยู่ในหมอกไปเลยนะ
ระวังระระวังระวังบนสะพาน
เก็บยาแล้วอยู่ในหมอกไปเลย
เดี๋ยวบนสะพานให้ถั่วเออยาเยอะอยู่
อืม
ดูหัว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
วิ่งพี่
คม
โอเคเหลือตัวเดียว
ตัวนึงตัวเดิมตัวเดิมตัว
ขวามือพี่ที่เดิมเลยที่เดิมเลยใต้สะพานที่เดิมเลยที่เดียวกัน
โอเค
หน้าหลังต้นไม้ใหญ่ ขวามือพี่อะ
โอเครอรอรอให้เพื่อนดูเพื่อนดูมีปะ
อ่ายิงยิงหน่อยยิงหน่อย
ต้น
ไหนวะ
ต้นไหนต้นไหน
ต้นไม้ใหญ่ไม่มีมีปะต้นเนี้ยหมายถึงไม่มีก็ไม่ต้องโดดเช็คตอนนี้ดูมีปะ
มันอยู่ต้นขวามือผมเห็นชัดเจนเลยตรงตรงที่มันออกจากตอหม้อสองตัวพร้อมกันเลยพี่
ไหนวะไม่เห็น
อีกตัวนึงออกออกซ้ายตัวนึงออกขวา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้างั้นมันจุ่มหมอกอยู่ไง
พี่หันซ้ายเจอปะ หันซ้ายล่างๆอ่ะ
อ๋อนี่นี่อยู่นี่
เห็นปะ
นั่นแหละ
ระวัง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 เดี๋ยวผมออกขวาฮะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แม่งเล่นปืนอะไรของกู
ผมอยู่ที่เดิมแหละมันเคาะไปได้อยู่
ยิงได้ปะ
เคาะที่เคาะเคาะ
เคาะเคาะเคาะ
เขาเลย
อ่า
ไอบอลเกือบแล้ว ไอบอลเกือบแล้วไอบอลตายรัวเลย
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนพี่